มาพี่น้องครับ เบ็ดยี่สิบหลังครับผม ใส่ไปเลยครับมันได้ออกมาแล้ว นี่ครับผม เหยื่อครับผม นี่คือเอาเอาเหยื่อครับ เอาเหยื่อก่อนครับผม หินหอม อืม โอ้คือกันว่ามันจะเป็นจังไดครับผม น้ำมันจิบ่ถิ่มครับมันเป็นน้ำมักพี่น้อง <laughs> เออเห็นบ่นี่ <laughs> อืมยายพี่น้องเบิ่งว่าผม มียี่สิบลังเองครับแต่ว่า อ่า คัดออกครับผมมันอันนี้ใส่เห็ดมักมาไว้หลายๆครับผมแต่ว่า อ่า นี่อย่างล่ะ เดี๋ยวไปใส่แค่เฉพาะครับผม โอ้ ตกออกข้างนอกกับฟองนั่นครับผม อ่าพ่อหรือมั้ง เหลือพุ่นหรอวะพี่น้อง <laughs> ไป ลุยครับผม ตามครับผม ไป ใส่อย่างนั้นผุนแล้วมากครับ เออ อ๋อครับผม เสียงหึมหึมหำหำไม่ต้องตกใจครับ พี่น้อง ก็บ่ดีปานใด เพราะว่ามันบ่ได้ครับผมเอาพี่น้อง เดี๋ยว ทั้งหมดเลยครับ ติดตามไปเลยครับผม ไป ติดตามครับผม ครับผมพี่น้อง ใส่แล้วแล้วครับ เดี๋ยวบืนสองเขาจะมาติดตามมาลุ้นว่า อ่าเพิ่นจะถือจักตัวบ่พี่หมานบ่นะครับยี่สิบขั้นพร้อมกับเมียมักครับผม เออ เรียบร้อยแล้วครับผมมืดแล้ว อ้าวพี่น้องติดตามยามมื้อเช้าครับบ้านนี้ เบิ่งว่าหมานบ่เอ้าใช่ละ ที่ใช่ละอันแรก <laughs> สิเบิ่งเบิ่งว่าสิหมานบ่ครับยี่สิบหลังแรก หัวก็แบบผูกเลี้ยวเมื่อวานนี่ครับ ผูกได้ยี่สิบหลังครับเรียกมาลองเบิ่ง มาพี่น้องติดตามครับ ที่ใช่ละหลังแรก เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา <laughs> ใส่หลังแรกหลังแรกจะมันใส่กลางคืนนะครับผมก็จำบ่ได้คือกันว่า มองได้เป็นมองได้นะ อ๋อพี่ดิพี่ดิเห็นแล้วครับหลัง ขั้นแรกครับผมมันเป็นหลังขั้นแรกครับผม มา เอาเนี่ยมาใส่ยางดีครับ <laughs> จักสิได้บ่ได้ แต่ว่าก็จะว่า เอามาละดีครับ ผมบอกเอามาหามันถึงเนี่ยใส่ยังกันวะพี่น้อง มันบ่ถึงบ่เป็นหยังครับเอากลับบ้านคือเก่าเอาติดตามครับผมหมานบ่เบิ่งอันแรกบ่หมานครับผม <laughs> โอ้ยบ่คือแล้วครับผม บ่คือบ่คือ อันแรกบ่คือแล้วครับ แรกบ่คือ เดี๋ยว ที่สอง ยี่สิบหลังครับผม เป็นจังใดครับผม มือลงไปนี่เป็นเรื่องแล้วได้พี่น้อง เป็นเรื่องเลยขันมือขันลื่นถลายลงไปนี่ ที่เสียบไปเลือกเทละเมื่อคืนนี่ ครับผมพี่น้อง ผมเมียแน่แล้วครับ <laughs> โอ้ยเอา ให้ต่อครับผม เพราะนี่อันเกี่ยวหรอกเอากีดึงขึ้นไว้สิครับ อ้าวโมเมนแนวแล้วครับ <laughs> หนึ่งสองสามนี่โอ้โอ้โอ้ลมลม ตกดิครับ แม่นแนวแล้วครับ ผมว่า เอาสี่ดีบ่ ตั้งกล้องไว้นี่ก่อนครับผม เดี๋ยวจังว่ากันไหม เออมันถือจังแลนมาเอากล้องไปถ่ายเบิ้งพี่น้อง เมื่อไหวแล้วครับผม นี่เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้งอันนี้ก็บ่ถือครับ นี่ขั้นนี่ ย่างขึ้นย่างลงรู้สึกว่า หายใจสิ ขัดขัด <laughs> อันตรายครับผม บ่ถือครับพี่น้อง ว่าตั้งกล้องไว้นี่ละก่อน ยี่สิบหลังนี่ สิ สิมานจักตูติ ห่วยยังเบิ่งเป็นคือยังเบิ่งอยู่นี่บ่คือแล้วครับผม อืม ไป อ้าวมีหยัง ตั้งกล้องไว้นี่แหละพี่น้องอยู่เดี๋ยวเขามันถือผมจะแลนกันมาหรอกครับผม ติดตามครับ ไอ้เบิ้ลละครับผมห่วย ยี่สิบหลังครับผม มีซีรีเลย เว้ย คือพอตาสลอเด้ อ่ามันนี่ พี่น้อง ไปไปอยู่ทางไหนเนาะตาสลอนี่ เสี้ยนหมานผมครับ เงียบมิดซีรีอยู่ครับผมจักไปใส่ทางไหน น้อง หลังนี้หลังสุดท้ายครับผมแต่ว่า ยังดึงเข้าไปในป่าพุ่นครับผม ขั้นโกงคงดุงเลยพี่น้อง นี่ ฮึ โอ้ย เดี๋ยว ที่ดึงดึงเบิ่งเกิดคือเป็น ขั้นนี่โกงเลยครับ <laughs> เออเบ็ดขั้นตุงนะครับใจไปไม่ยังดึงเอาไปพี่น้อง หลุนน้ำกันครับผม เดี๋ยวผมจะถอด แต่ว่า อู้ถึกพี่น้องถึกปลา พี่น้องถึกปลาคอครับผม <laughs> เห็นไหม ดิ้นเลยครับเมื่อกี้นี่ ขาดดิ มันสิรุดดิครับ <laughs> เสียไปก่อน <laughs> เออ เดี๋ยวก่อนครับผม ตัวสุดท้ายคือที่หมานสิครับผมโอ้ยยี่สิบหลังกันหมานกันได้กับแก้วแล้วเนาะครับเนาะ ที่ว่าหมานครับผมพี่น้อง ลงไปดึงจับข้างล่างครับผมไม่ได้หรอก ขี้ตมกับขี้ตมครับต้องเหยียบครับผม แล้วดึง ไม่ง่าไหลออกก็ไอ้ง่ากระเฉดน้ำครับผมนี่ พักกระสูตรครับ เศษตัวนี้ที่แข็งก็พักกระเฉดน้ำอยู่ครับ อ้าว หนึ่งมาทางนี้อันนี้มาทางนี้พี่น้อง ใช่ล่ะมันรุดแล้ววะ พอครับผมตัวใหญ่เลยครับผม พี่น้อง ตัวใหญ่ครับผมดีน้ำบ่หลุดครับผม อุ้ยเดี๋ยวพี่น้อง ตัวใหญ่เลยครับผมเออหมานครับหมาน ตัวสุดท้ายหมานเพียงไหนพี่น้อง <laughs> ใหญ่นะครับนี่ ใหญ่ก็ถือจันผมเมื่อคืนนี่อีกครับผมนี่ นี่ เบิ่งเอาครับ พี่น้องปลาคอ ปดปดปดอย่าเห็นเล่นครับผม ห่วย วาดมัดแรกได้ยี่สิบหลังครับผม มาใส่เลยครับ เอาตูนเข้าไปก่อนครับพี่น้อง กันผาดครับ <laughs> ปวดก่อน ปวด ตัวนี้ เอากัดไว้ให้ยังล่ะ <laughs> กัดไว้ นี่ว่าเจ้าของตัวใหญ่ใช่ไหม เอ๊ะติดใส่ละ โอ้ยมันติด เพดานข้างบนครับ แน่นอิดเลยพี่น้อง แล้วพ่อมันบหลุด <laughs> ติดแดงสีใส่เบิดขึ้นสอดแจกกับบหลุดคือว่าเนี่ย เอ๊ะ พี่น้องมันงามเอ๊ะงานมือคนก็เป็นได้ครับ เอ๊ะอันฟันมันคมเลยครับผม เออสิปวดออกให้ <laughs> อืม มันแบบมันเป็นสองเท่าครับ ถือแล้วมันก็ เอ๊ะ กระปวดยาก เพราะว่า มันโค้งก็ขึ้นไปลงข้างล่างนั่นครับผม เดี๋ยวนะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะฟันกับโค้มโค้มครับพี่น้อง ฟันโค้มขนาดเลย อ๋อ อ๋อ <laughs> ว่าเดี๋ยวคีบมานำเนาะยังที่ต้องเอาคีมครับผม เออ อืม หลุดได้คันหนึ่งครับผม เดี๋ยวเรียบปลดอีกรอบที่สองครับ มันมันก่อข้างบนแล้วกูก็กลับขึ้นไปก่อข้างล่างน้ำตีละ เป็นไงพี่น้องตัวใหญ่ป่ะครับผม นี่ ขึ้นก็ได้ไปตัวหนึ่งครับติดจันจันหมอมายามสองมือสามมือถือครับผม มือนี้ก็ว่ายามครับ ยามตอนนี้ได้ตัวเดียวก็ไม่เป็นยังครับยี่สิบกันนี่ถือว่าคุ้มค่าครับผมพี่น้อง เอ้ย กลับบ้านก่อนครับ เอาไปอ้างผู้อยู่บ้านครับผม <laughs> ได้ปลาลืมเกือบครับผม <laughs> ได้ปลาลืมรองเท้าเสื้อเลยครับผม ไป ครับพี่น้อง มาอันสุดท้ายกัน เกี่ยวเลยครับผม ที่จริงมันเป็นอันสุดท้ายครับ อันนี้นะ ปักก้อนหมู เพราะว่าเมื่อคืนนี่เริ่มปักจากทั้งบีกลับไปทั้งหมดครับ เพราะว่าตอนมาเขามาก็เลยยามทั้งบุญมาทั้งผีครับผม ยามทั้งเขามาครับ คืนนี้ใส่จันแล้วก็เลย เอายามจันแล้วก็เลยปักเบ็ดจากทางนี้ไป ทางออก มันก็เลยเป็นปัก ก้อนหมูครับขั้นทางนี้ มาแล้วเด้อ ผมว่าแหกอ่ายี่สิบหลัง ผูกมัดได้ยี่สิบหลังเอามา เอามาอหยังเหรอพี่น้อง เอามาแหก แหกมานครับผม ถือ แสดงว่าต่อไปนี้ มันที่ดีครับผม <laughs> เออ พี่ว่าหมานครับผมยี่สิบหลังแรกมัดแรกคำคำออกมาใส่ครับผม ว่านี่ แล้วก็ตัวใหญ่สมควรครับซ้ำแขน แขนนี่อยู่ครับ แขนกิ้วผมนะ มันเป็นแขนพี่นะครับ เดี๋ยวแขนพี่ผมมันใหญ่นะ <laughs> ที่ว่าหมานครับผมก็จะบอกว่าเฮ็ดหยังอันแรกแล้วก็ไปใส่เบิงหรือไปทดลองเบิง ถ้ามันได้ผลในหยังมันสิหมานไปเรื่อยๆครั้งต่อไปครับผม <laughs> เออ เดี๋ยวก็จะว่าแล้วก็เช็คครับผม เช็คเบ็ดเอามายี่สิบขั้นครับผม ครบบ่ครบครับผมพี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง นับเป็นคู่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าคู่ มันต้องสิบคู่จังสิเป็นยี่สิบ อ้าวพี่น้องเบ็ดหายปลาดึงบอก แม่น้ำ สอง สามสี่ห้า หกเจ็ดแปด เก้าคู่กับอันหนึ่ง แปดสิบเก้า นับสองเจียกับสิบเก้าครับพี่น้อง อ้าวช่วยแล้วครับเบ็ดใหม่ๆหายครับผมโอ้ เดี๋ยวจะนำหาพี่น้อง เออ สิบ แหกมันอันแรกเบ็ดหายสิเฮ็ดจังไดครับนี่ ต่อไปสิบ่หายคือกันบ่ <laughs> ใส่ยามใดหายยามนั้นช่วยเลย <laughs> พี่น้อง <laughs> เบ็ดที่หายไปเรื่อยๆเด้อวันแหกกันได้เป็นจังจันเด้ เพิ่นว่าไว้บางหันครับแต่ว่าก็ได้ป่าอยู่บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวผมจะนำหา ติดตามครับ ตะนายหวยรัด สวัสดีครับผม <laughs> แหก แหกได้ป่ากะจีได้ป่าตลอดแต่ว่า แหกเอ่อ เบ็ดหายดิสิครับ มันจะหายไปตลอดครับผม <laughs> โอ้ยตายตายตาย